รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไก่ เนื้อโอเคอาหารทะเลด้วยดีกว่ากุ้ง
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณส้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่มลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมลายูกันครับ
อาจารย์คะสงสัยนิดนึง เมื่อกี้อาจารย์จดอะไรคะเนี่ย
อ๋อจดรายการอาหารอยู่ครับพอดีผมมีแผนจะจัดปาร์ตี้นะครับกับเพื่อนๆก็เลยจดพวกรายการอาหารสดพวกไก่พวกกุ้งพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้
โอ้โห
ยจะไปปิ้งย่างกับเพื่อนๆกันคุณส้มสนใจไหม
กำลังจะนึกว่าเอ๊ะต้องเป็นเลขเด็ดแน่ๆเลยค่ะอาจารย์
โอ้ยเลขเด็ดอะไรกันล่ะครับ
โอ้ยไม่แบ่งเลยนะคะอาจารย์ขอดูได้ไหมคะ
แบ่งอะไรแบ่งอาหารหรือแบ่งเลขเด็ด
แบ่งเลขเด็ดค่ะ
เลขเด็ดต้องเก็บไว้คนเดียวอ๋อจริงๆไม่มีฮะไม่มีเลขเด็ดอะไรก็เป็นรายการอาหารนั่นแหละครับก็เดี๋ยวไปจับจ่ายใช้สอยอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะชวนคุณส้มไปร่วมปาร์ตี้นี้ด้วยเนาะ
อืม เหรอ
แต่สำหรับตอนนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องคำศัพท์เกี่ยวข้องกับพวกอาหารสดในตลาดเหล่านี้กัน
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้เราไปเรียนรู้กันในช่วง
มลายูรู้ยังค่ะ
ตอนการละเล่นพื้นเมืองของชาวมาเลเซีย ของกากมีลักษณะคล้ายหมากคุ้มของไทย นิยมเล่นในกลุ่มผู้หญิง โดยแบ่งผู้แข่งขันเป็นสองฝ่าย คอยเติมหมากให้ครบ7ตัวในแต่ละหลุม แก่ซิง เป็นการละเล่นที่ใช้หมุนไปเรื่อยๆ บนพื้นที่ต่างกัน ผู้ชนะคือผู้ที่เลี้ยงลูกไว้ได้นานที่สุด การละเล่นนี้นิยมเล่นในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ว่าวหรือว่าวขนาดใหญ่ นิยมเล่นในภาคตะวันออก ลักษณะของว่าวมีหลากหลายขนาดและรูปร่าง ประเภทที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือว่าวบุลัน หรือว่าววงเดือน ซึ่งมีลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยว นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันว่าวที่จัดขึ้นทุกปีในรัฐกลันตันด้วย
เกล็ดความรู้วันนี้นะคะข้อมูลแน่นเช่นเคยค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าจะมีปาร์ตี้กับเพื่อนใช่ไหมคะส้มว่าวันนี้หัวข้อของเราก็คือตลาดสดแน่นอน
ใช่ครับ ถูกต้อง
ตลาดสดมีอะไรคะอาจารย์
ทีนี้ตลาดสดเนี่ยถ้าเรานึกภาพตลาดสดก็คือที่มันมีแผงพวกขายพวก
เยอะแยะไปหมดเลยอะ
เนื้อสัตว์นะฮะเนื้ออาหารทะเลอะไรพวกนี้สดๆเนาะเราก็สนใจสิ่งเหล่านั้นกันฉะนั้นเดี๋ยวเรียนรู้คำศัพท์ภาษามลายูที่เกี่ยวข้องกับตลาดสดกันดีกว่า
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆตลาดสดนะครับมันในมุมมองของคนไทยหรือว่าที่คนไทยรู้จักเนี่ยก็จะเป็นตลาดสดทั่วไปก็ได้นะหรือ
ใช่
ห้างสรรพสินค้านะที่มีโซนพวกอาหารสดตลาดสดฉะนั้นคำศัพท์พวกนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในอาชีพหรือธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันทีนี้มารู้จักตลาดสดก่อน
ค่ะ
ตลาดสดคือคำว่าปาซา Segar นะ pasar segar นะ
อ่ะ
pasar คือตลาด
ค่ะ
นะ pasar คือตลาด segar คือสดนะ
Pasar Segar
Pasar segar เราอาจจะคุ้นชิน pasar นี่คล้ายๆบาซาไหม
บาซาใช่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 โอ้
คล้ายๆ night bazaar อะไรพวกนี้เนี่ยรากศัพท์เดียวกัน
ค่ะ
bazar หรือ pasar เนี่ยนะมันก็แปลว่าตลาด
อืม
ฉะนั้นพอใส่ segar เข้าไปก็สด
อ๋อ
Pasar segar ตลาดสด
ค่ะ
ทีนี้ในตลาดสดมีอะไร
ใช่
มีพวกแผงพวกร้านใช่ไหม
อืมอืม
ฉะนั้นถ้าร้านขายอะไรอะเนื้อสดดีกว่า
อย่างเช่นเนื้อสดเลยดีกว่านี่
เนื้อ นะเนื้อพวกเนื้อวัวอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็จะเรียกว่า kedai daging segar
Kedai daging segar
Kedai daging segar kedai ก็แปลว่าร้าน
อืม
daging ก็แปลว่าเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นเนื้อวัวแหละนะแล้วก็ segar ก็แปลว่าสด
อืม
หรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าร้านเนื้อนะร้านขายเนื้อก็
อืม
kedai daging ก็ได้นะครับแต่เน้นความสดเข้าไปก็เป็น segar ทีนี้ในร้านก็จะมีคนขาย
ใช่
นะเจ้าของร้านผู้ขาย
คนขายเนื้อ
นะครับคนขายเนื้อก็เรียกว่า penjual daging
Penjual daging
Penjual daging penjual ก็คนขาย
อืม
นะครับแล้วก็ daging ก็เป็นเนื้อ
ค่ะ
penjual daging ก็คนขายเนื้อทีนี้เนื้อเนี่ยถ้าสมมุติเราไม่เจาะจงชนิดเราเรียกแค่ว่า daging เฉยๆเนี่ยนิยามมันก็จะเป็นเนื้อวัวก็ได้ถูกไหมอย่างเช่นเราบอกเรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวผัดเนื้อนะ
อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้น ค่ะ
มันจะหมายถึงเนื้อวัว
เออเออเออ
ฉะนั้นไอ้ kedai daging มันก็คือร้านขายเนื้อวัวแต่ถ้าสมมุติเราจะเจาะจง
อืม ค่ะ
ว่ามันคือเนื้อวัวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็สามารถเรียกว่า daging lembu
Daging lembu
Ya, lembu, daging lembu. Daging แปลว่าเนื้อ
อืม
lembu แปลว่าวัว
อ๋อ
นะครับเพราะว่าถ้า lembu เฉยๆมันจะเป็นวัวเป็นๆด้วยนะ
อาจารย์นี่ถามหน่อยก็คือถ้าสมมุติปกติถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเหมือนอ่านจากหลังมาหน้าแต่ถ้าเป็นภาษามลายูคุณผู้ชมคือตรงตัว
ครับ ถูกต้อง ตรงตัวครับ
ก็คือคำนี้คำนี้คำนี้อ๋อจะง่ายง่ายหน่อย
ใช่ ใช่ก็คือว่าจริงๆเนี่ยเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือภาษามลายูเองเนี่ยง่าย
อืม
เรียงเหมือนภาษาไทย
อืม
นะเราต้องการพูดประโยคไหนคำไหนเนี่ยเราใช้คำศัพท์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้เรียงลงไปได้เลยเช่นเมื่อกี้ตรงตัวเหมือนที่ผมบอกถ้าเราพูดถึง
ตรงตัว ค่ะ
lembu
อ๋อ
lembu ก็วัว
อ๋อ
daging ก็แปลว่าเนื้อฉะนั้นพอเอามารวมกันมันเป็นเนื้อวัวละ
ค่ะ อุ้ย
daging lembu ก็คือเนื้อวัว
ค่ะ เนื้อวัวผ่านไปเนื้อไก่หน่อยชอบกินเนื้อไก่ค่ะ
เนื้อวัวผ่านไป ชอบกินเนื้อไก่เนื้อไก่คือ daging ayam นะ
Daging ayam
daging ayam มาจากคำว่า daging
อืม
กับคำว่า ayam
Ayam
ayam ก็แปลว่าไก่
อ๋อ
daging ayam ก็เนื้อไก่
ค่ะ บางคนบอกว่าโอ๊ยเนื้อวัวก็ไม่ชอบเนื้อไก่ก็ไม่ชอบชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะค่ะอาจารย์ <laughs> ขอเนื้อเป็ดมาหน่อย
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขอเนื้อเป็ดก็ใส่คำว่า daging เข้าไปก็เป็น daging itik
Daging itik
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 นะครับ itik เป็นเป็ดนะ
อือหือ
daging itik ก็เนื้อเป็ดโอเค
อือหือ ค่ะ เนื้อเป็ดเอาเนื้อแพะก็ต้องมาด้วย
เนื้อแพะด้วยเนื้อแพะก็ daging kambing kambing
Daging กำ
Kambing
Kambing
Kambing แปลว่าแพะ
อืม
daging kambing เนื้อแพะ
ค่ะ
จริงๆเนื้อแพะคนไทยไม่ค่อยถนัดเนาะ
ใช่ใช่
อาจจะรู้สึกกลิ่นคาว แต่ว่าชาวมลายูเนี่ยเขาชอบทานนะ daging kambing เนี่ยเขาชอบ
อ๋อ ค่ะแล้วเนื้อแกะชาวมลายูชอบไหมคะ
ชอบเหมือนกันเมื่อกี้ daging kambing นะฮะเนื้อแพะนะ
อืม อืม
เนื้อแกะเนี่ย daging biri-biri
Daging biri-biri
Biri-biri แปลว่าแกะ
แปลว่าแกะ
นะครับฉะนั้น daging biri-biri
ค่ะ ค่ะ
เนื้อแกะทีนี้ผมว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณส้มต้องชอบแน่เลยเนื้อหมู
อีกอย่างหนึ่งค่ะ อ่าอันนี้เลย
เนื้อหมูซึ่งแน่นอนคนไทยก็ชอบทาน
ค่ะ
ชาวมาเลก็ทานนะ ชาวมาเลที่เป็นคนจีนอ่ะทานหมูนะครับ
ค่ะ อืม
ชาวมาเลที่เป็นอินเดียก็ทานหมู แต่ว่าชาวมาเลที่เป็นมุสลิม
ค่ะ
อย่างผมเป็นมุสลิมเนี่ยผมไม่ทานหมู
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นบางทีเราก็เอ๊ะมันเนื้ออะไรใช่ไหมเราก็
อ๋อต้องถามก่อน
ใช่ ฉะนั้นมันก็คือ daging babi
Daging babi
Daging babi เนื้อหม
เนื้อหูม
ฉะนั้น
ู
babi ก็คือหมูนะฮะอันนี้ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อครับ
อืมค่ะ พูดมาทั้งหมดแล้วค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ยังไม่ได้บอกเลยเพราะว่า
อืม
รักสุขภาพดูแลหุ่นค่ะอาจารย์เนื้อปลา
อือฮึ อือฮึ เนื้อปลา
เนื้อปลาเอาปลามาหน่อย
เนื้อปลา ปลานะครับปลาในภาษามลายูคือ
ค่ะ
ikan
Ikan
Ikan นะครับ ikan แปลว่าปลาครับ
อีกอย่างหนึ่งที่กินแล้วก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่กุ้งกุ้ง
อือฮึ กุ้งนะกุ้ง
กุ้งกุ้ง
udang
Udang แล้วถ้าเป็นกุ้งกุ้งอะคะ
udang กุ้งกุ้งก็ udang udang
เออ <laughs> เล่นมุกเล่นมุกเลย
<laughs> นะครับ ซึ่งมุกของคุณส้มนี่เป็นประโยชน์นะครับ udang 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 เนี่ย
ทำไมคะ ค่ะ
มันจะแปลว่ากุ้งกุ้งจำนวนมาก
อ๋อ udang udang
ในภาษามลายูเนี่ยเราเอาไอ้คำศัพท์พวกนี้มาพูดซ้ำได้นะ
ค่ะ
ikan เมื่อกี้แปลว่า ปลา
ปลา
ปลาหลายตัว ikan ikan เยี่ยมมากครับฉะนั้นกุ้งหลายตัว
Ikan ikan Udang udang
ถูกต้องครับ เพราะว่าดูจากท่าทางแล้วคุณส้มไม่ได้กิน
อย่างนี้ได้ไหม
udang เดียวแน่
มาโนไม่ใช่ค่ะ
คุณส้มต้องกิน udang udang
เยอะค่ะ
นะฮะกุ้งหลาย ๆ ตัวอ่ะทีนี้ปลาหมึกปลาหมึกก็
ค่ะ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
sotong
Sotong
Sotong นี่ปลาหมึก
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ยังมีอะไรอีก
ต้องปูแล้วค่ะเพราะว่าพออาหารสดเราก็ต้องแบบมีอาหารทะเลหน่อย
ปูแน่นอน นึกถึงปูนะปูนะ ketam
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 โอ้ยจำง่ายนะ ketam ก็แบบเหมือนตำปู
<laughs> ส้มตำปูไปเลยใช่ไหม <laughs> Ketam นะครับอันนี้ก็คือปู
Ketam ค่ะ ค่ะ
ทีนี้
เอามาประเภทพวกหอยบ้าง
หอยบ้างนะครับ หอยจริงๆเนี่ยเขามีอย่างที่คุณส้มพูดถึงประเภทของหอยจริงๆเขาก็แบ่งประเภทของความหนาบางของเปลือกหอยอ่ะ
อืม ค่ะ อืมอืมอ๋อมันมีหอยหลายแบบเนี่ยอาจารย์
ฉะนั้นเขาจะเรียกหอยอยู่ประเภทหนึ่งเรียกว่าหอยแครงอ่ะนะพวกหอยแครงพวกนี้หอยเปลือกหนาเขาก็เรียก
ค่ะ ค่ะ ใช่
kerang
Kerang
Kerang เนี่ยพวกประเภทหอยเปลือกหนา
อื
แต่ถ้าหอยเปลือกบางหรือหอยเปลือกแบน
ม อืม
พวกนี้เป็นพวกอะไรนะหอยนางรมใช่ไหม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็น kepah
Kepah
ฉะนั้นหอยก็มี kerang กับ kepah
อืม
นะครับก็อันนี้เป็นประเภทหอยครับ
นะคะคำศัพท์ผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราไปเดินตลาดสดแน่นอนเวลาเราจะพูดกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพูดมลายูแบบไหนดีนะเอาแบบเขาเข้าใจซื้อง่ายขายคล่องช่วงหน้าค่ะพูดจามลายู
ถูกต้อง ครับ
ตอนนี้นะคะเราจำลองว่าเราอยู่ในตลาดสดค่ะคุณผู้ชมเดินเข้าไปในตลาดสดอย่างแรกเลยค่ะอาจารย์อยากจะซื้อ
ครับ
ปลาเอาปลาสดด้วยนะคะส้มอยากจะพูดว่าขอโทษค่ะคุณมีปลาสดไหมพูดยังไงดี
ครับ เราก็ถามเขาไปเลยว่ามีปลาสดไหม
อืม
Maaf encik นะ Maaf encik เนี่ยประโยคนี้สำคัญนะฝากไว้เลย
ค่ะ
Maaf แปลว่าขอโทษ
อืม
encik เนี่ยแปลว่าคุณนะเราเคยมีหลายๆตอนแล้วเราพูดถึง
อ๋อ
tuan บ้าง puan บ้าง encik เป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่าคุณนะ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งแทนผู้ชาย
อืม
นะครับแต่ถ้าเราพูดสั้นๆเป็นเจ๊ก็ได้นะเจ๊ก็คือไม่มี en ตัด en ออกเหลือ cik ก็เจ๊ Encik ada ikan yang segar
อืม
Encik ada ikan yang segar
อืม
คุณส้มพูดตามผม Encik
Encik
ada
ada
ikan
ikan
yang
yang
segar.
segar.
Encik ada ikan yang segar. Encik ก็คุณนะ
อืม
ada แปลว่ามีนะครับ ikan แปลว่าปลา
ปลา
ฉะนั้นปลาเป็นยังไง yang segar
Yang segar
yang เนี่ยเป็นที่ซึ่งชนิดซึ่งนะก็คือปลาที่มันเป็นยังไง
อืม
segar
Segar
ฉะนั้น Encik ada ikan yang segar คุณมีปลาสดไหม
อืม
ซึ่งประโยคนี้นะครับไม่มีคำถามในประโยคนะแต่ว่าเพื่อให้มันเป็นคำถามเราทำเสียงสูง
ค่ะ อืม
Encik ada ikan yang segar
อ๋อ
ทำเสียงสูงตอนท้ายได้
ค่ะ
นะครับ Encik ada ikan yang segar มีปลาสดไหมอันนี้ก็ไว้ฝึกได้ครับ
ค่ะ ค่ะเปลี่ยนและอยากจะบอกว่าฉันต้องการปลาหมึกและกุ้งมีความต้องการหลายอย่างมากเลยค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรครับคนเราก็สามารถเลือกทานได้หลากหลายเพื่อประโยชน์ในร่างกายของเราเนาะ
ค่ะ ใช่
เมื่อกี้ปลาไปแล้ว ikan ไปแล้วทีนี้ปลาหมึกกับกุ้งบ้างนะครับปลาหมึกก็คือ
ค่ะ ค่ะ
sotong ใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดถึง sotong ไปแล้ว
ใช่โซตง
sotong คือปลาหมึกแล้วก็กุ้งคือ
อืม อูดัง
udang ฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเราต้องการนะครับเราก็ใช้คำว่า saya perlukan sotong dan udang คุณส้มพูดตามผมนะ saya
Saya
perlukan
perlukan
sotong
sotong
dan
dan
udang
udang.
Saya perlukan sotong dan udang
อืม
ฉัน perlukan จำเป็นต้องหรือต้องการนั่นแหละนะฉันต้องการ sotong
ปลาหมึก
ปลาหมึก dan เนี่ยเชื่อม
ที่บอกที่เคยบอกค่ะ
ใช่ถ้าเราต้องการ2ตัวก็ 2อย่างนะก็ใช้
ค่ะ อืม
dan เป็นตัวเชื่อมนะครับ
ค่ะ
sotong dan udang udang แปลว่า
ค่ะ
กุ้ง
กุ้ง
ต้องการปลาหมึกกับกุ้งถ้าต้องการปลาอีกก็ไปเชื่อมเป็นตัวที่3ใช่ไหมอย่างเช่น
อืม
saya perlukan sotong udang dan ikan อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใส่คำว่า
อ๋อ
ikan ไว้ตอนท้ายแล้วตัว
ค่ะ
dan ก็จะไปเชื่อมตัวท้ายอันนี้ก็ใช้เชื่อมหลายๆสิ่งได้เพราะว่าเวลาเราขายพวกอาหารทะเลเนาะหรือว่าของสดเนี่ยเราไม่ได้ขายอย่างเดียวอยู่แล้วนะเราขายเนื้อเราขายอาหารทะเลเราขายปูหมึกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ อยากได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะแต่อย่างหนึ่งอุ้ยลืมบอกเลยต้องการกี่กิโลกรัม <laughs> ลืมบอกเขา
ได้อันนี้เป็นประโยคที่ดีมากเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเราขายของพวกนี้เรามักจะขายเป็นกิโลเนาะ
ใช่ คือคนขายก็ต้องถามเราใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ถูกเวลาเราขายเป็นกิโลปุ๊บเนี่ยเราก็ไปถามลูกค้าไงนะถ้าเราถามลูกค้าว่าต้องการกี่โล
จะได้ชั่งถูกนี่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  ค่ะ
ใช่ไหมต้องการเท่าไหร่ต้องการกี่กิโลเนี่ยถามเขาได้เลยว่า
อืม
berapa kilo yang puan perlukan
อืม
ทีนี้มาดูช้าๆทีละคำครับ
ค่ะ
berapa
Berapa
kilo
kilo
yang
yang
puan
Puan
perlukan
perlukan
berapa kilo yang puan perlukan นะครับ berapa แปลว่าเท่าไหร่
อืม อ๋อ
berapa แปลว่าเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับกิโล
กิโล
กิโลนี่คือกิโลกรัมนั่นแหละ
คือแบบว่าทับศัพท์ไปเลย
ทับศัพท์ไปเลยใช่แต่เขาย่อเหมือนเราว่าเอากิโล
กิโล
กิโลนะ
อืม
ฉะนั้น berapa kilo กิโลนั่นเองกี่กิโลกี่กิโลกรัมกี่กิโลกรัม
อืม อืม ค่ะ
yang ที่ puan คุณผู้หญิง
คุณผู้หญิง
puan คือคุณผู้หญิงฉะนั้น berapa kilo yang puan กี่กิโลที่คุณ perlukan ต้องการก็ได้ประโยคว่าคุณต้องการกี่กิโลเป็นประโยคคำถามซึ่งเหมาะอย่างยิ่งครับสำหรับคนที่มีร้านจำหน่ายพวกอาหารสดเหล่านี้เราก็ถามเขาได้เลยว่าเขาต้องการกี่กิโลซึ่งแน่นอนเขาก็อาจจะเลือกเราชั่งไปก็บอกราคาเขาไปได้อันนี้ก็เป็นประโยคหรือคำศัพท์สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องตลาดสดในวันนี้ครับ
อืม นี่ค่ะซื้อเป็นพูดเป็นแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องตลาดสดทั้งนั้นเลยวันนี้ก็หมดเวลาตลาดสดแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์จะไปจ่ายตลาดใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับจะไปปิ้งย่างเดี๋ยวอย่าลืมคุณส้มอย่าลืมนะเดี๋ยวผมชวนด้วยไปร่วมปิ้งย่างกับเรา
จะไป ฮะ โอ้ส้มเอา ปลาหมึกเอากุ้งเอาเป็ดเอาตับทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
โอ้ ดีเลยครับเดี๋ยวต้องจดเพิ่มแล้วเดี๋ยวต้องจดเพิ่มนะครับ
ได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ที่ www.etvthai.tv กับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะวันนี้ส้มแล้วก็อาจารย์โรเซฟลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปปิ้งย่างกันค่ะสวัสดีค่ะ